มีหลายอันเลย
อ่าโอเค
อ่ะวันนี้เดี๋ยวจะไป
ไป ไม่ต้องเห็นหน้าฉันก็ได้
เพื่อนไปแก้บนส่วนหมอแตงไม่เคยไหว้เลยก็ไปด้วยนะคะ
อ่าหมอแตงก็จะไปขอบ้าง
ใช่
เออเพราะว่าเพื่อนไปขอมาเราได้นะคะแล้วเพื่อนก็จะไปขออีกแล้วเพื่อนก็จะไปอีกเรื่อยๆจนกว่าจะได้ผู้ชายกลับมา <laughs> ไม่มีก็แค่แบบตั้งจิตตั้งใจแล้วก็เชื่อมั่นว่าแบบเขาศักดิ์สิทธิ์จริงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขอมากด้วยแหละขอแบบประมาณนึงก่อนแล้วก็ดูว่าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ เพื่อนมีเคล็ดลับในการขอไหมอ่ะ อันนี้คือหน้าเกดนะแต่ว่ายังไม่ได้ม้วนผม
เออ ดูมันดิ ทำไปได้เขามีไว้ชาร์จแบตอีนี่ม้วนผมค่ะ
เราเพื่อนก็คือว่าเตรียมของของเล่นตั้งแต่ในตั้งแต่นี้แล้วนะ
ใช่
นะเพราะว่าเดี๋ยว
ก็คือแบบตั้งใจในการที่จะซื้อให้เขา
เดี๋ยวไม่ผูกเดี๋ยวไม่ถูกใจ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ไม่จะบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแต่คือพอของเล่นถึงห้องปุ๊บก็ได้ลูกค้ารายใหญ่
จริงเหรอ
จริง
ซีเรียส
ซีเรียสไปแบบฮะ
เออศักดิ์สิทธิ์อยู่
เอาสิ
คือคนขับแท็กซี่ที่ฉันนั่งมาเขาก็ถามฉันว่าขอโทษนะครับจะไปที่ไหนเราก็บอกอ๋อจะไปนครค่ะจะไปไหว้ไข่เขาบอกว่า
อืม
ผมว่ามันเป็นความเชื่อครับผมว่าคนที่ดีที่สุดคือแม่ที่บ้านเราจะต้องขอพรแม่ที่บ้าน
อ่าอันนั้นเข้าใจ อันนั้นเข้าใจไม่ผิดแล้วแต่
ก็ถูกต้อง
อืมก็จริงก็จริงไม่เถียงอันนี้ไม่เถียง
อ่ะเดี๋ยวเราจะขับรถไป
หัวยังไม่ได้ไม่บอกกันเลย
อันนี้
โอ้
จะไป
ย
นครศรีท่าพี่จอง
สีธรรมราช คาเล่นจอง
ใจฟูมากใจฟู
หัวฉันก็ได้อยู่นะ ใจฟูมาก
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 โอเคเดี๋ยวจะรอดไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารกันก่อนนะคะ มาถึงแล้วริมเลซีฟู้ด อันนี้ อ้าวไม่ใช่ตรงนั้นเหรอ
อ่าวไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เหรออ้าวเอ๊ะ
ไม่ใช่ตึกนั้นเหรอตึกนี้ใช่ไหมเธอ
ค่ะเพราะว่าแม่
ใกล้ๆทะเลนะคะ
เอาอันนั้นอันนี้ ไม่หมายถึงเนี่ยระหว่างโต๊ะเนี้ยกับโต๊ะเนี้ย
อ๋อ โต๊ะนั้นไหม น่ากินอันนี้ยำปูนิ่ม
เออยำตะไคร้ปูนิ่ม
ถ้าเป็นพี่จองก็จะพูดว่านี่อร่อยมาก ไม่มีอะไรไม่อร่อยเลย
ทำทำล็อกถูกเปล่า
ลืมถอดรองเท้า ขึ้นบ้านเขาเราต้องถอดรอง
I don't wanna play your games, you got me no lie. Don't need someone broken heart.
ที่พักแล้วนะคะ อันนี้ชื่อจุฬาบีช เป็นสไตล์มินิมอลอ่ะ จะเช็คอินห้องอะค่ะ
อ๋อบัตรประชาชน
แบต แบตหมดก็ชาร์จ โหห้องสวยนะเนี่ย โอ้ยเลิศอยู่นะ
น่ารักนะ
อุ๊ยห้องอาบน้ำนะ
ตื่นเต้นเลย
โอ้ห้องน้ำใหญ่มาก ห้องน้ำเท่ากับห้องนอนเมื่อกี้เลย แต่ห้องมันก็สวยดีนะว่าแบบ วันนี้หลังจากที่เรามาที่
ได้ได้ ภาพมานะ
โรงแรมนี้แล้วนะคะ ก็คือว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าประตูที่มันจะเป็นชานระเบียงก็คือเปิดเปิดได้แต่มันมันปิดไม่ได้
มันแข็ง
มันแข็งมากมันหนักมากเลยมันแบบมันต้องใช้ผู้ชายประมาณสี่คนมามาปิด แล้วก็ตอนนี้ก็คือปิดได้แหละแต่เปิดไม่ได้แล้ว <laughs> ก็อย่าเปิดแล้วกันแล้วก็แบบอีกเรื่องนึงค่ะ
ไฟดับไฟดับ
ก็ซึ่งแบบเรากำลังอาบน้ำอยู่
เออ นี่นี่ถึงขั้นต้องเข้าไปช่วย
ซึ่งเรา
ต้องให้ช่วยอะไรไหม
ยังดีว่าเราอะกำลังจะคือแชมพูอะอยู่ในมือแล้วแต่ยังไม่ได้สระบนหัวนะคือถ้านั้นอาการหนักเลยนะคือไฟมันดับแบบดับทั้งโรงแรมเลยอะ
ค่ะ อืม
แล้วก็
สองรอบ
สองรอบ
อืม
ก็คือตอนแรกมีแชมพูเดินออกมาหาเพื่อนคว้ามือถือรอบสองเข้าไปอาบไหนหมายสระเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ดับอีกรอบนึงตอนนี้บอกว่าเออดับก็ดับไปเลย
กูจะอาบอยู่นั้นแหละมึงอยากดับดับไป
<laughs> จะอาบอยู่นั้นแหละเออ ช่างมาละ มี
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
อะไรให้รีวิวได้สนุกสนาน
และสักครั้ง
อืมการที่เราอะอยู่ในห้องน้ำที่มันไม่คุ้นชินอะแล้วไฟมันดับอะเราจะต้องเก่งแค่ไหนที่เราจะต้องแบบจำก้าวให้ได้แล้วก็เดินไปไปคว้าแบบโทรศัพท์ที่มันอยู่เนี่ยคือแบบมันเมื่อกี้ข้างในคือแกฉันช็อกไม่นะฉันกลัวผีหลอก
อ้าวเหรอ เอ้าโถเอ้ย มันจะไปมีได้ไงเพื่อนก็นั่งอยู่ตรงนี้
ไม่ใช
ผีเจอเพื่อนก็ห่นีไปแล้ว
อ่ะพรุ่งนี้เราจะไปทัวร์สายมู
อืม
ก็เดี๋ยวจะพาไปดูอุ้ยลืมถอดคอนแทคเลนส์
อะไรล่ะอาบให้เสร็จแล้วค่อยไปถอดก็ได้ไหม
ว่าเรามานครก็จะต้องไปไหว้ไอ้ไข่นะคะ แล้วก็จะมีที่อื่นด้วยที่จะไปไหว้ถ้ามีเวลานะคะ เช้าวันที่สองเดี๋ยวจะลงไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็เจอกัน เพื่อนยังแต่งหน้าอยู่เลย ตอนนี้เก้าโมงเช้า นี่ ให้วิวนะคะ ซึ่งลมมันแรงมากเลยนะ อันนี้เดือนกุมภาก็จะ เอ้ย ปลายมกราแต่ว่าเย็นอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นช่องลมที่แบบ ห้องสี่ค่ะ ก็ได้
Don't install my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet.
เห็นท้องฟ้าก็พูดไปเรื่อยใจกูประสบการณ์ไฟดับสองรอบในขณะที่หมออาบน้ำก็คือว่าอ่ะให้สามดาวสี่สี่ก็ได้ ใจดีนิดนึง ก็คือขี้เกียจปิ้ง แต่ว่าชอบกินขนมปังที่ทาแยมสตรอเบอรี่มากที่สุดเนี่ย อร่อย ปาดได้อนาถมากเลย กาแฟที่เราจะต้องสั่งกินทุกครั้งนะคะ ไม่ใช่อเมริกาโน่เย็นหวานน้อย แต่เป็นคาปูชิโน่เย็นหวานปกติ สั่งกินทุกวัน จริงๆกาแฟแค่วันละแก้วอ่ะ มันโอเคนะ สำหรับ สำหรับร่างกายนะคะ มันมีงานวิจัยด้วยแหละ เรื่องของการทานกาแฟวันละหนึ่งแก้ว แต่ว่าโอเค ถ้าคุณทานหวานมากเกินไป มีใส่น้ำตาลอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่โอเค แต่ส่วนตัวคุณหมอเนี่ย เราใส่น้ำตาลในกาแฟนะ ถือว่าไม่เยอะ แต่อาหารส่วนอื่นเนี่ยเราก็กิน balance เราก็ไม่ได้ไปกินหวานตลอดเวลา หมอไม่ใช่คนที่กินชานมไข่มุก ไม่ได้ไปกินพวกปังปิ้งขนม คือของหวานในระหว่างวันเนี่ยไม่ค่อยได้ทาน ดังนั้นแล้วเนี่ย การใส่น้ำตาลในกาแฟของหมอ หมอว่ามันเป็นการ balance อ่า อาหารทุกอย่าง คือเราอย่าไปซีเรียสมากกับการทานว่าจะต้องเฮ้ยงดหวานเลย จะต้องกินนั่นกินนี่ไม่ได้ เอาให้พอเหมาะพอดี เอาให้ enjoy life ชีวิตเรามีความสุข รู้สึกว่า เอ้ย วันนี้มื้อนี้เรากินขนมเยอะเกินไป มื้อถัดไปเราก็กินเป็นของที่ไม่ใช่ขนมก็แค่นั้นเองนะคะ สิ่งนี้ เขาเรียกว่า สาคู สาคูแท้ที่ไม่ทำจากแป้ง <laughs> เพื่อนบอกอาขูดจากต้น นี่ก็เพิ่งรู้นะคะว่ามีสาคูที่เป็น แป้งกับเป็นสาคูจริง อันนี้อร่อยมาก อ่ะ เราให้แต้มเพิ่มจากเมื่อกี้ที่เราได้ให้แต้มโรงแรมนี้ไปอีก ศูนย์จุดสาม เพราะสาคู
มันมีค่าแค่ศูนย์จุดสาม
แต่เนี้ยอร่อยนะเนี่ย
อร่อยนะเนี่ยแต่ให้แค่ศูนย์จุดสาม
แกงมันสาคูถ้วยเดียว สาคูถ้วยเดียวจะหนึ่งแต้มเลยเหรอ
ศูนย์จุดห้าอะไรอย่างงี้เป็นกำลังใจให้เขานิดนึง
อ่ะศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เพื่อนเป็นคนใจดี คนนี้ใจร้าย อันนี้เราได้ compliment
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
คือเขาให้เลือก
เติมความหวาน
ก็แค่หมดถ้วยโอ้โหเพื่อนกู
เพราะว่า เพราะว่าชีวิตเราอ่ะ ขาดความหวานแม่
อุ้ยไม่ดราม่าสิครับ
เสียงดังมากเลย ตอนแรกนึกว่าตุ๊กแก หนูลูก เอ่อ บูเซิร์ฟคาเฟ่ มาถึงแล้วนะคะไหว้ไข่ นี่เพิ่งเคยมาครั้งแรกจะไป แล้วก็ซื้อของไหว้ข้างหน้าตรงทางขับรถเข้ามามันจะมีร้านหลายๆร้าน คุณก็เลือกสรรเอาได้
แกะของ
ระวางของตรงนี้
ใช่
เสียบโคมก่อน ต่อไปเขาให้เราเอาไก่ไปปล่อย ที่รวมฝูง <laughs> คุณลุงบอก
ก็คือเดี๋ยวจะมีไก่อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวก็คือไปปล่อยกัน
ฝูงไก่ตาม จะไปหาฝูง ก็ปล่อยตรงนี้ก็ดีนะ
อืม
จะได้เล่นได้ง่ายๆ
มีมีปล่อยทหารด้วยอะ ทหารน้อย
เออปล่อยทหาร ทหารอยู่กับไก่
ทหารอยู่กับไก่ทหารเล่นไก่ไป
อ่าเลี้ยงไก่ไปนะ ปิง พระพิฆเนศก็จะชอบกล้วยน้ำมะพร้าว
เออ โอเค
แล้วก็ ก็น้ำแดงก็ดี แล้วก็น้ำเปล่า
โอเค
เป็นหลัก
เออเอ๊ะหมายคิดมาด้วยควยดับ อืม สวยมาก
มามามาจากเขาตรงไหนเหรอคะ
อ๋ออันนี้ แถวทางใต้นี่ไม่ค่อยมีมีที่กระบี่ที่เดียว
อ๋อ เหรอคะ
ตอนนี้มีที่กระบี่ที่เดียว
เขาเรียกว่าเหล็กอะไรนะคะ
เหล็กไหลเงินยวงอ่ะนั่งจากอ่ะ
เหล็กไหลเงินยวง
อันนี้ค่ะเมื่อกี้เธอมาดีวันสุดท้ายพอดี
อ๋อโอเค นี่เราได้เหล็กไหลเงินยวงอ่ะเอโชว์
อ่ะเดี๋ยวเราโชว์อันนี้เอาอยู่ในนี้ว่ะเดี๋ยวนะ
เขาบอกว่าให้ติดกระเป๋าตังเอาไว้
อืมอันนี้เหล็กไหลเงินยวงด้วยแล้วก็เหรียญที่เขาปลุกเสก
เออ
แล้วเป็นรูปพระพิฆเนศ
ก็คือช่วยขจัดภัยอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็
ใช่ เรื่องเงินทอง
เรื่องเงินทองการงาน
อืม
ตรงเนี้ยเข้ามายากมากเลยให้ เขาเรียกว่าเอ่อพระพิฆเนศ อะไรนะ <laughs> เขาคาซึ่งไม่ค่อยมีคนรู้จักนะคนนครอ่ะจะ
เขาค่ะ
แนะนำ ดูมีความมีพระหลายองค์จังเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเขาถึงสร้างกันเยอะจังหน้า
ใช่แต่สังเกตว่า พระพุทธรูปที่นี่ก็จะ อ่าผมสีดำ
ทะลุไม่ได้แล้วเขาปิดไปแล้ว
อ้าว
ทำไมออกทางอื่น
ออกทางไหนล่ะคะ น่ากินมากเรามากิน อ่าเว้ยหนมหวานเว้ยขนมหวานนะคะอยู่ในอำเภอเมือง
เดี๋ยวอธิบาย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้กินข้าวเย็นกันเลยแต่ว่าเราก็จัดของหวานกันก่อนเพราะว่า เราคิดว่า ไม่อะไรนะแกไม่กินข้าว
อ่ะ
เออกินข้าวไม่กินหวาน
เออกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพ่
สันดานไพ่แต่เราก็กินหวานแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สันดาน
แต่ เออเราไม่ไพ่แล้วอ่ะอันนั้นคือเมนูอะไรคะ
เนี่ยดูน่ากินมากอันนี้เป็นเป็นเมนูเหมือนกับ อะไรวะ
ปังเย็นชมนมชมพู
นั่นแหละมีเยอะแยะเลยให้เลือกอะข้างหลังอ่ะอันเนี้ยเขาแนะนำมาร้านนี้
เออ เออ ใช่แล้วก็อันนี้
แล้วก็อันนี้อ่ะของเพื่อน
เป็นบัวลอยเผือกไข่เค็ม
ซูมเข้ามา
อร่อยมาก ขอแตงกินค่ะ นมหกแล้วค่ะ
อันไหนคะ
<laughs> นมนมนี้ค่ะนมชมพู
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่อันนี้เรากินหวานแล้วก็มากินข้าวต่อ ก็คือ น้ำหนักขึ้นแน่ทริปนี้
จำหน้าหมอแตงตอนนี้ไว้นะคะ
อย่าค่ะเพื่อนจำหน้าหมอเอไว้ก่อนเลยเอายังไงกินก็ไม่อ้วน
นี่ดูปูดูดูเห็นไหม
หุยอันนี้คือครัวในหนังแกงเขาเรียกว่าแกงอะไรนะคะ
เนื้อทั้งนั้น เออ แกงปูใบชะพูแกงปูคั่วกะทิใบชะพูเห็นไหมดูเนื้อ
แล้วดูปูดิ
เนี่ยเราเมื่อวานกินกันมีแต่กล้าม
ปูอลาสก้าหรือเปล่า มันใหญ่มากเลยอ่ะ
ฉันต้องพามาแก้ตัวให้ได้
แล้วก็ตอนนี้คืออิ่มมากเอาดีๆ เออวันนี้คือนี่คือมันทัวร์อะไรเนี่ยมันทริปกินหรือมันทริปทริปมูทริปกิน
กิน คือ กิน กินละมู แล้วถ้ามันกัดนะ <laughs> อ่ะคุยกันหน่อย อ่ะไม่สนใจ ไม่คุยด้วย ก็คือเมิน อ๋อ อันนี้ที่เขาเรียกว่าหมาเมิน อ๋อไม่ใช่ อันนั้นหมังเมิน